พี่น้องฝนตกลิ้นบ้านหนองโพองลำไปมาดฝนตกลิ้น <laughs> บ่เคยตกตั้งแต่ตากข้าวพุ่นน่ะพี่น้องจ๋ากำลังตกนี่ล่ะวันนี้แม่ยายเลาะ มาแม่ยายแมวนี่ล่ะมาแม่ยายแมวเด้อจ้า มาก็เลย มางานก็เลย กินข้าวอยู่บ้าน มางานแล้วหลายมื้อแล้วล่ะงานก็ได้แล้วหลายมื้อแล้วก็เลยหาข้าว สู่กันกิน วันนี้ก็ เลยข้อยก็เลยถามแม่ข่อยว่าแม่ข่อยมา เฮ็ดบุญหลวงพ่อพระครูแม่นบ่แม่
เออ
อ๋อ เฮ็ดบุญหลวงพ่อพระครูแล้วก็เฮ็ดเวียกซอยลูกต่อ <laughs> เฮ็ดบุญซอยหลวงพ่อพระครูเอามาเฮ็ดบุญหลวงพ่อพระครูแล้วก็มาเฮ็ดเวียกซอยลูกต่อพี่น้องเอ้ยแม่ข่อยอะ เฮ็ดหอมให้ลูกหอมแดงลูก บ่แล้วซะแล้ว ก็เลย แซ่บบ่นั่นน่ะ
แซ่บแซ่บเออ
แซ่บอยู่เตี่ย
เด้อมาเด้อกับข้าวหลายๆ
กับข้าวหลายๆแต่ว่ามีแต่กับข้าวบ้านๆเฮา กับข้าวบ้านๆง่ายๆเด้ กับข้าวบ้านๆง่ายๆกินง่ายๆบ้านๆเลย แซ่บๆเลยว่าซั่นว่าแล้วว่าอันนี้ต้มปลา อันนี้ต้มปลาช่อน ต้มปลาช่อนบ่มีไข่มดแดงใส่บ่ทันมีมดแดงเนาะ
ฝนบ่ตกมันสิมีไข่มดแดง
ฮะ
ฝนบ่ตกมันสิมีไข่มดแดงหรือ
โอ้แม่น ฝนบ่ตกบ่มีไข่มดแดงดอกว่าซั่นแม่ยายว่า ได้จักปีแล้วเดี๋ยวนี้
85 80นั่นพุ่นละ
85 86แล้ว85 86แล้วว่าซั่นว่าลูกตั้งว่า แม่ข่อยเนี่ยเจ้าฮู้บ่พี่น้อง แม่ยายแมวเด้อจ้าเนี่ย มีลูกจักคนเจ้าฮู้บ่มีลูก8คนเด้เนี่ย มีลูก8คนยังหมดบ่แม่
เออ
ยังหมด อันเขานี่เป็นคนใหญ่หมู่
เออ
แล้วเป็นหยังค่อยซื้อให้เขาคือแท้
พ่อให้
ฮะ พี่น้องจ๋า อันพ่อข่อยซื้อให้ข่อยแหมที่แรกแหม บ่แม่นซื้อม่วนเด้พี่น้อง ข่อยหังเอาจนว่าข่อยเข้าโรงเรียนเบีย คุณครูไปเปลี่ยนชื่อให้ข่อยใหม่ คุณครูไปเปลี่ยนชื่อให้ข่อยใหม่เลยเพิ่นเลยไปเอิ้นทูเรศว่าซั่นว่า ตอนนั้น นั่นหัวทีนั่น เพิ่นชื่ออิหยังก็แม่
หยัง
บ่ อันก่อนสิชูเรศน่ะ ทุอันหยังก็ ทุเรศ ชื่อเด็กหญิงทุเรศว่าซั่นว่า ชื่อข่อยแหมชื่อเด็กหญิงทุเรศแหมอีแม่อันพ่อข่อยซื้อให้ข่อยบ่แม่นแม่ข่อยซื้อดอกพ่อข่อยซื้อให้ข่อย ลาวว่าตะเล่ตะลังทำมาหากินกว่าสิเลี้ยงลูกใหญ่มาปานนี้ว่าซั่นว่า ตอนลูกเกิดใหม่ๆ มันหลายคนก็เลยชื่อทุเรศ <laughs> อันทุเรศย้อนหยัง ลูกเกิดคนแรกหมู่ บัดนี้ลาวบ่มีหม่องอยู่หม่องเซาเนาะ ลาวตะเล่ตะลัง หาฮอดข้าวป้อนลูกก็สิบ่มีซั่นลาวว่า ตะเล่ตะลังไปอยู่นำพี่ผู้นั้น ไปอยู่นำแม่ใหญ่นี่แม่ใหญ่นั่น อันล้มลุกคลุกคลานน่ะนะ แต่บัดปัจจุบันนี่ลูกลาวนั่นแปดคนนี่ใหญ่หมดเด้พี่น้อง ใหญ่หมด เฒ่าตากันหมดแล้วเดี๋ยวนี้ เฒ่าจนสิส่ำแม่แล้ว แต่ละคนน่ะ ยังหมด เลี้ยงลูกบ่หลุดตีนหลุดมือไปไสเด้ ยังว่าเขายังว่าอยู่ อันผู้ใดเลี้ยงลูกยาก ให้เอามาให้แม่ ข้อยผูกแขนให้ ผูกแขนให้แล้วแล้ว บ่หลุดตีนหลุดมือไปไส อันเลี้ยงจนเฒ่าจนแก่ อันนี้เป็นจั่งบุญลาวอยู่ตั๊ว ลูกลาวน่ะ เลี้ยงมาแต่ละคนน่ะ บ่หลุดตีนหลุดมือ บ่ตกเหี่ยเสียหายว่าเถาะไป เขาเอิ้นน่ะ คนเขาเอิ้นน่ะเนาะ ผู้เฒ่าแต่เก่าเพิ่นเลี้ยงลูกเนาะ เพิ่นแฮ่งตะถือคือหยังเด้พี่น้อง ถือคัก บ่ให้คนข้ามอู่ลูกก็บ่ให้ข้าม อันดอกไม้นี่ ทุกวันพระนี่ เอาดอกไม้ขึ้นอู่ลูกพุ้นเด้ เอาดอกไม้มัดใส่อู่ลูก อันข้างไว้กับอู่ลูกกับพระพุ้นเด้ เพิ่นว่าเอาใส่แขวนไว้กับข้างอู่ลูกน่ะ คนข้ามผ้าอ้อมผ้าหยังก็บ่ได้ ตาก อันผ้าตากนี่ก็บ่ให้ม้มคืน ตากแดดไว้ก็ฟ้าวเก็บ พอแต่แดดหมดแล้วฟ้าวเก็บ บ่ให้ย้านอิหยังมาซูนมาต้องผ้าอ้อมลูกพุ้นเด้ เพิ่นเฮ็ดอะ เพิ่นถือได้คักเด้ ผู้เฒ่าแต่ก่อน